สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Dokkan Battle วันนี้เราก็มาอยู่ในช่วงทีมฟรีครับผมนะ สายงบน้อยแต่ว่าวันนี้เราขอเปลี่ยน ไม่ใช่งบน้อยแล้ว วันนี้เราจะมาฟรีกันทั้งหมดเลยครับผมนะ ทีม free to play จริงๆ ของจริงเสียงจริงครับผมไม่มีตัวละครไหนที่ต้องเปิดจากกาชา หรือไม่ต้องรอตัวไหนที่เปิดรอแลกฟรีเลย เป็นตัวที่มาจากอีเวนต์หมดเลยครับผมมา เฮ้ยเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะผมนะเพราะว่ากว่าจะทำแต่ละตัวได้นี่มันค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ ผมขอพูดก่อนแล้วกันก่อนเข้าคลิปก็คือหลายคนคงจะสงสัยแบบเอ้ย ทำไมคลิปนี้มันลงก่อนพวกอีเวนต์ใหม่ที่อัปเดตก็คือผมอยากจะทำตามตารางนะครับผมคือตารางคือกะจะลง ที่จริงก่อนที่ไอเซิร์ฟเวอร์จะปิดอะผมกะจะลงไอทีมฟรีนี่แหละแต่ว่าผมอัดไม่ทันฮะเซิร์ฟปิดก่อนก็เลยเพิ่งจะได้มามีโอกาสมาอัดนี่แหละครับผมก็เลยจะต้องรีบอัดอันนี้ก่อนแล้วเราค่อยไปเจาะลึกกับไอพวกอีเวนต์ที่จะมาใน ที่เราจะไปเล่นกันนะฮะอีเวนต์ใหม่ก็ Explosive Chain Battle กับไอ Infinite Dragon Ball History เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นกันมาเข้าสู่ช่วงทีมฟรีครับผมตัวละครที่เราจะมาทำในทีมในตอนนี้นะคือทีมจักรวาลที่ 6 นั่นเองแต่ว่าไอ้2ตัวนี้ที่เราจะเอามานำเสนอครับ เคลิฟูล่าครับกับเคลตัวฟรีเอ้ยไม่ใช่นี่เคลตัวฟรี ตัวนี้ก็หลายคนคงงงแบบเฮ้ยมาเอามาจากไหนมันเอามาจากไหนไม่เคยเห็นหน้าเลยก็มันเป็นตัวละครที่ Awaken จากร่างเดิมฮะส่วนเคลก็เป็นตัวนี้ฮะ ส่วนแคลิฟูล่าก็เป็นร่างนี้ร่างสีแดงโอเคซึ่งผมขอเจาะลึกกันแค่2ตัวละครนี้นะเพราะว่าตัวละครอื่นคือถ้าใครมีทีมดีกว่านี้ก็แนะนำ เอาตัวอื่นมาใส่แทนผมไม่แนะนำให้เอาวาโดสมานำซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่มาก เฮ้ย คือ ถ้าใครมีวาโดสตัวสีม่วงก็เอามาใส่ได้ใครมีแชมป้าเอามาใส่ได้แต่ผมอยากจะทำคอนเทนต์ฟรีทุกหมดทั้งตัวทั้งหมดเลยไงเผื่อแบบคนที่ยังไม่มีทีมผู้สำหรับคนที่แบบเพิ่งเล่นได้ไม่ถึงอาทิตย์หรือว่าเพิ่งเล่นได้ไม่ถึงเดือนอะไรเงี้ย ก็สามารถทำทีมนี้ไปเล่นด่าน story กับด่าน quest ได้ก่อนมันผ่าน quest ได้อยู่แล้ว quest ด่านยากไอ้ด่าน normal กับ C hard อาจจะผ่านได้อยู่แต่พวกโดคังเว้นแบบใหม่ๆก็ยังผ่านไม่ได้นะผมลองดูแล้วประมาทคือตายครับผมคือแอบต้องใช้พวกของนี่แทบจะทุกรอบเลยก็ว่าได้ฮะเลยค่อนข้างจะยากหน่อยโอเคมา ความสามารถของแคลิฟูล่าสีแดง เป็นผู้นำตัวสีแดงขี้บวก3 HP Attack Defense บวก50แล้วก็หลังจากโจมตีถ้าไม่ตายก็จะเพิ่มพลังป้องกัน 30% 1 turn แล้วก็ พลังโจมตีพลังป้องกันบวก 20% มากที่สุด 80% มีโอกาสหลบศัตรู รวมถึงถ้าไม่ตาย 15% ถึงมากสุด 60% ถึงต่อจำนวน Universal Saga ครับตามจำนวนไอตัวละครที่อยู่ใน Universal Saga นะครับ Attack บวก50 เมื่อมีเคลอยู่บนทีมอยู่ในทีมก็คือจะได้บวก50 แล้วก็จะโจมตีเมื่ออยู่ใน turn เดียวกัน เมื่ออยู่ในโจมตีใน turn เดียวกันนะครับก็จะตีเบิ้ลได้ถ้าเคลอยู่ในรอบเดียวกันและจะบวกพลังโจมตี50เมื่อเคลอยู่ในทีมซึ่งเราก็ต้องใส่เราก็มีตัวนี้นะครับคู่หู คู่หูของเธอ เคลครับผมความสามารถคล้ายๆกัน Attack กับ Defense บวก50เป็นสีม่วงแทนคีย์บวก3 Lower Defense สาย support ของจริงฮะ คีย์บวก2 H Attack กับ Defense บวก30 Defense บวก50เมื่อมีเคลลิฟูล่าอยู่ในทีมก็จะบวก50ก็จะถึกมากขึ้นแล้วก็คี1แล้วก็ Attack กับ Defense บวก10ถ้าโจมตีในรอบเดียวกันอ่ะซึ่งผมบอกกันเลยว่าไอตัวเนี้ย มันคือแคลิฟูล่าร่างสีฟ้าที่ได้รับการ EZA เร็วๆนี้นี่แหละครับแต่มันเป็นร่างที่downgrade ลงมาครับผมนะคือความสามารถแม่งจะเหมือนกันโคตรครับ คือหลังจากที่ผมไปอ่านไอความสามารถ EZA แล้วค่อนข้างจะคล้ายกันเลยคล้ายมากอีกอย่างไอตัว EZA ดีกว่าด้วยฮะไอตัวนี้มันเหมือนเอามาใช้แบบเพื่อคนไม่มีเล่น เผื่อใครไม่มีแคลิฟูล่าสีฟ้าที่มันลุ้งแล้วอะของผมอะ ก็สามารถเอาตัวนี้มาใช้แทนได้ที่ผมไม่ได้อัพนะเพราะว่าผมไม่มีลูกแก้วมาอัพแล้วลูกแก้วสีแดงหมดฮะ ตอบก็ที่เหลือก็จะเป็นตัวละครที่ได้มาจาก story หมดเลยฮะอันนี้ก็ได้จาก story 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 หมดเลยฮะยกเว้นตัวเพื่อนที่เปิดจากกาชาซึ่งผมก็ยังเปิดไม่ได้ซึ่งช่างหัวมันฮะไปเริ่มกันเลยดีกว่าซึ่งด่านที่ผมจะมาเล่นในวันนี้เนี่ยคือด่านของซามัสครับผม ด่านซามาสุ พูดไป เอ้ย มา ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะผ่านได้หรือเปล่าอาจจะผ่านไม่ได้ก็ได้เพราะผู้นำมันยังกากครับแล้ววาโดสมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นวาโดสไม่ควรเป็นผู้นำอย่างยิ่ง ผมนี่โคตรฟรีทีมฟรีมาก แต่ผมไม่รู้ว่าตัวอื่นเอามานำอะไรแทนได้ดีกว่าหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ได้ดีกว่า ไม่ได้ดีกว่าเลย อันนี้นานำนามิเกียนไม่มีอะไรดีกว่าฮะผมนำถูกแล้ว สีม่วงฮิตโตะไปเลย ส่วนเคลอยู่ไหนเคลโอ้โห เคลิฟูล่ามันอยู่ turn เดียวกันผมเลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ผมเลยต้องย้าย rotation ให้มันอยู่ตรงนี้โอเคถือว่าโอเคแล้วตอนแรกผมอยากจะให้เคลฟราเป็นตัวนำไงเพราะเคลฟรามันสามารถเขาเรียกว่าไงมันเก่งอ่ะมันเก่งที่สุดในทีมแล้วอ่ะโอ้ย stun ได้ด้วยสวยครับ มา Resist Blasto 190,000 300,000อีกรอบไป Resist Blasto 180,000โอเคเอ้ย ไม่ล่ะต่อย Gigantic Crash โอ้ยตีแรงมากฮะ ตุ๊บ ปึ๊บ Gigantic Crash ผมก็ไม่เข้าใจนะคือเคลฟราอยู่ดีคือจากตอนแรกใช่ป่ะ เคลฟราไม่มีซิกแพคนะแต่พอเปลี่ยนแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าปุ๊บซิกแพคขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปออกกำลังกาย <laughs> โคตร ไม่ต้องออกกำลังกายก็สามารถมีซิกแพคได้ โอเค นี่ นี่ มา เราจะให้มันลุมตีนี่ก่อนเลย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวใจเย็น โอ้ย50,000โอเค หลบ บาโดสมีความสามารถในการหลบนะฮะ มาโฮโฮ forgive me requiem อีกรอบ โฮโฮโฮดู forgive me สักอย่างนึงฮะ ให้อภัยฉันด้วย โอ้โหแต่ตีไม่เข้าเลย แม่งตีไม่เข้าเลย เอ้ย ผมควรให้ไอ้คาเบะนี่ตีซามัสนะเนี่ย เฮ้ย อะไรกัน โอ้ เอ๊บ น้ำไมเกียนคอมโบ ผมไม่ควรให้มันตี โกคูแบล็กเลย ตีซามัสมันน่าจะตายไวกว่านี้ พลาดแล้ว มันสีเขียวไงซามัส โอเค รอบนี้เคียวอยู่ด้วยกันแล้ว รอบนี้จะตีเบิ้ล โอ้โห เอาให้ตายเลยแล้วกันมา ส่วนอันนี้ตีให้ตาย ส่วนไอ้นี่ไปตีนี่ เพราะไงตีแดงก็ไม่เข้าอยู่แล้ว ต้องรีบให้มันตายก่อนด้วย โอ้ โอเค เคล resist blast ยิงไป ฮึบ ตาย ยังไม่ตายอีกเหรอ เกินไปแล้วนะ เฮ้ย ไม่ตายว่ะ เฮ้ย แม่งอึดมาก แล้วเคลและเคลิฟูล่าผมไม่ได้อัพสักเส้นทางเลย มันจะตายไหมเนี่ย โอ้โห ตาย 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 โอเค ตาย โอ้โห 30,000 โอเค มา time skip โอวาริดะ อีกรอบสิ แต่มันเดี๋ยวนี้มันตัดไอ้ตรง additional ออกนะ โอเค เคลฟลาเปลี่ยนร่าง เคลฟลาเปลี่ยนร่างครับ มีมองเนี่ยเห็นปะ <laughs> อยู่ดีเคลฟลาก็มีซิกแพคโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกาย มา ตรงนี้ และเคลฟลาเขาเก็บสีแดงไปครับ เพื่อ heal ได้แรงโหเจาะหลบเป็นไงล่ะ หลบอ่ะ ตีมา 290,000 รีเควียม โคเลกา รีเควียมดะ เฮ้ยจุ๊บไป สายากริปแม่งเหมือนไฟนอลแฟตมาก <laughs> ถ้าไม่เหมือนไฟนอลแฟตมากครับ มาเคียวฟล่าเอ้ยวิ่งเข้าไป หมัดรัว เจงติแคนนอนบอล เบ่งพลังก็ปาใส่ เอ้ย 650,000 จัดการมันเลยดีกว่าไหม ได้เลยฟิวชั่นกลายเป็นโปตาร่า โอเคครับ เคลฟลิปฟูล่าอยู่นี่เลย โอเค เคล นาเมเกนคอมโบตรงนี้ โอ้โห ผมว่าผมพลาดแล้วอะ แต่ยังไงก็น่าจะ ดี มันใช้ท่าไม่ตายสองนั้นไป เอ้ย มันใช้ท่าไม่ตายสองรอบไม่ใช่วะด่านนี้ โอ้โห 50,000คุณโดนไปละ ผมกลัวว่าผมจะมาตายตรงนาเมเกียน3ตัวนี่แหละ ไม่น่าเลยว่ะ พลาดโคตรครับ มันจะไหวปะวะ 370,000อ่ะ ได้ปะ โอ้ย 700,000เองเหรอเอ้ย 70,000ด้วยไม่ถึง 700,000 70,000ครับแต่เมื่อกี้ combo ตีเบาอยู่แล้วมันไม่แปลก มาฮึบ โอ้โหโอเคโอเคเบาอยู่เบาอยู่อุ้ยรอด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 เบาอยู่เบาอยู่นี่เธอเอ้ยมีบอกเธอแล้วผมเพิ่งเห็นมันมีบอกเธอแล้วโอ้โหสวยเลย ในที่สุดเกมก็เชื่อฟังก็ในที่สุดเกมก็เชื่อเราสักที ในที่สุดมันก็เพิ่มฟังก์ชัน turn มาแล้วจะได้ไม่ต้องเดา turn กันให้เสียแบบให้งงโอ้โหผมจะจัดไงดี คาเบะน่าจะอึดสุดให้มันอยู่หลังสุดเลย ไอโอ้โหพลาดแล้ว ไม่เป็นไรคาเบะเดี๋ยวเราฮิวตรงนี้เอาเฮ้ยฮิตอดตีเลยอ่ะ อุ้ยฮิตฮิตหลบดีมากฮิตตี critical โอเคซ้ำได้ป่ะไม่ใช่มึงใช้ได้ไม่ตายฮิตดีไม่ใช่มึงไอ้ซามัส โอ้โหดูมันเล่นโอ้ Lightning of Absolution โอ้โห โอ้โหดูมันเล่นดี ดูมันเล่นดีตีโคตรแรงโอ้ครึ่งหลอดโอเคนึกว่ามันจะลดหรือแบบไอ้นี่โอเคอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเธอหน้าฮิวได้อยู่ โอ้ย มาไซย่ากริป 400,000สวยครับโอ้ยโดนหมื่นโดนหมื่นอีบ้าปะเนี่ยมันไม่ใช่นะไม่ตายบ่อยจังวะโอ้ยบ้าบอที่สุดโอ้โหตาย ถ้าไม่ตายมึงใช้เยอะเกินโกงจังวะ โหเสีย Dragon Stone ไปเลยเม็ดหนึ่งต้องยอมว่ะ โอ้โห คือโกงมากอะโอ้โหชนะไม่ตายสองรอบติดแม่ง ใครแม่งจะไปรอดวะถามหน่อยเหอะ รอบเดียวก็จะตายหายแล้วนี่แม่งสองรอบเลยโอ้โหได้เลย รอบนี้เอามันให้ตายครับเคไอเคลฟล่า โอ้ยด่านนี้แม่งยากจริงว่ะสงสัยยังผ่านด่านโดคัมไอแบบนี้ไม่ได้ต้องเป็นด่านที่มันเป็น ด่านเก่าอะอย่างเช่นไอด่านทรังไอด่านซามัสเนี่ยอันเก่ามันผ่านได้แต่ด่านใหม่คงจะต้องเสีย Dragon Stone สักหนึ่งลูกสองลูกอย่างที่บอกไปครับวาโดสไม่ควรเอามาเป็นผู้นำฮะ <laughs> ไม่ควรเอาวาโดสมาอย่างยิ่งคีก็ไม่ได้เยอะเลยคี2กับ 66% โอ้โหจะตาบ้าตายจริง3 ล้าน 2เอาดิวะ โอเคสีเขียวเซกินอชโดวาดิวาดิเจเป็นหน้าเน่าแล้วมา เครอบเอ้ยคุณผีหนีไปแล้วไม่สนใจแล้วเว้ย ไม่ยุ่งด้วยแล้วแม่ง วาโดสไปไหนก็ไป วาโดสตัวถ่วงเรามาก โอเคฮิตโตะจัดการ วาโดสผมไม่รู้ดิผมหวังการหลบของคุณเธอมากเกินไปมันทำให้มันหลบได้ไม่เก่งพอ โอเคและไอตัวนี้มันค่อนข้างดีคือมันสามารถ buff พลังให้เพื่อนได้ 400,000โอ้ยหลอดหนึ่งโอเค หายไปหลอดหนึ่งยังพอโอเคอยู่นะ 50,000 50,000หรือ 500,000ไม่รู้เมื่อกี้ 50,000ป่ะ เออโห100,000 500,000แหละ โอ้ยเบาเหลือเกินแต่ละตัวโอ้ย เบามาก เบามากเลยโอ้ shit เพิ่มมาป้องกัน <laughs> เพิ่มพลังป้องกันสิกดเร็วเกินผมกดรัวเกิน พลังป้องกันไป เฮ้ยโอ้ โอ้ยสามานี่มึงแขนมาจากไหนวะเนี่ยดีวายแฮมมา ฮืออู้ ไม่ตาย 20,000 เว้ย 20,000 เว้ยมา500,000ไป โจมตีสายากริด 400,000 โอเคอันนี้พอใช้ท่าไม่ตายก็จะพลังป้องกันเพิ่มขึ้น1 turn โอ้ เบาเกิน โอเค เคลฟรา หวังตัวนี้มากฮะเราต้องหวังตัวนี้มาก ไป ใจกติกเบรกเกอร์ โอ้ย 200,000 นี่ก็หวาเบาเกินเคลฟราหลบ เครอบนี้ ผมให้ยืนหน้าเลย เคอย่างนี้ผมว่าตำแหน่งกำลังดีครับเพราะเคลมันดีกว่าเคลยืนตรงนี้ยังไงก็ดีกว่าฮะ เคฮิวได้ไหมเนี่ยฮิวเท่าไหร่ ฮิว 400,000 โอ้โหเท่ากับนี่เราเลยนี่หว่า จะไหวปะเนี่ยนะเมื่อกี้ combo ครับ เพิ่มมาป้องพลังโจมตีไปด้วยรอเบิ้ลถ้าเบิ้ลได้ก็ดีโอ้เบิ้ล มันไม่เบิ้ลนะ มันไม่เบิ้ลนะโอ้ย 30,000 โอเคไม่เป็นไร เคล 300,000 ริซิตบลาสโตยิง แสนโอเค แต่ค่อยๆโจมตีไหมฮะโอ้โหผมรู้สึกว่าผมเลือกด่านผิดยังไงไม่รู้เลยไม่ควรเลือกด่านซามัสมาเล่นเลย มาอีกรอบโอเคฮิตโตดีมาก time skip โอวาริดะเอ้ย 300,000 ตีโอ้โหตีอย่างแรง โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่างนี้ เปิดพลังเปิด ผีหนีไปเลยฮะจะได้ไม่ต้องฮิว เปิดผีหนีไปจะได้ไอ้ซามัสจะได้ไม่ต้องฮิวฮะไม่ถึงการโจมตีของมัน เฮ้อ ผู้ มา 600,000นี่ขอคลีแรงๆหน่อยดิขอคลีแบบแรงๆคลีดังปักปัก <laughs> 530,000ไม่ไหวว่ะแม่งเบาเกิน แล้วเคลลิฟูล่านี่ก็เบาเหมือนกันนะ เบามากครับ เอาสักหลอดให้หมดดิเอาสักหลอดให้หมด รีเควียมไปเร็วได้พลังของรีเควียมจริงปะเนี่ยฮะทำไมรีเควียมมาดูกากอย่างนี้โอ้โห อ่ะสักรอบ อ่ะตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย เพิ่มมาโอเคหลอดหนึ่งฮะ อะไรวะมันใช้แบบนี้มาหลายรอบนะคือมันเพิ่มเลือดปุ๊บแม่งไม้ตายใส่เลยแต่ดีที่มันใส่ไม้ตายกับตรงนี้ ดีแล้ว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  ไอตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะผมอัพมา 100% ไม่ต้องห่วงว่ามันจะตายนามิเกะคอมโบครับ มายิง 400,000 โอเคหลอดหนึ่งเหมือนเดิม เคียวฟล่าระวังกับเธอมาก 2,200,000ครับมา ฮึบไป อีใจกันติกบาเบรเกอร์ต่อย300,000โอเคได้อยู่ได้อีกหลอดหนึ่ง ลบมา ฮึจุ๊บมา Resist Blast ยิง ฮึบ แสนกว่า เอ้ยซ้ำสวยสวยสวยที่มันซ้ำ Resist Blast อีกรอบครับ ยิงไป โอ้ยโอเคอีกหนึ่งโอ้โหมันยังเหลืออีก2หลอดว่ะ โอเครอบนี้เอาไงดี เหมือนเดิมครับโอ้โหมัน ทำไมฉลาดวะฉลาดจังวะให้ฮิวก่อนโอ้โหฉลาดจริงไอ้นี่ ร้ายไม่เบาสามัด แม่งฮิวก่อนด้วยให้ฮิวก่อนไปโอ้โห2หลอดเลยเหรอวะ500,000ลดไป2หลอดดิเอ๊ะเท่ากับเทียบเท่ากับที่มันฮิวเร็ว ให้มากกว่านั้นก็ได้ไม่คาเบะไม่ตีคี คาเบะไม่ตีคีโอ้ยแม่งทำให้ตายทุกรอบเลยเนี่ยดูผมดูทรงแล้ว แม่งทำให้ตายทุกรอบเลย โอ้ทำให้ตายบ่อยเกินมึงเอ้ย โอ เคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ยครึ่งหลอดแล้วว่ะ น่ากลัวแล้ว แคลิฟูล่ามา Energy Blast ยิงไป ไม่เข้าเลยอ่ะมันแบบตีไม่เข้าเลย โอเค เฮ้ยฮิตโตะ หวังการคลี่ของมัน โอเคหลอดหนึ่งก็ยังโอเคครับหลอดหนึ่งโอเคหลอดหนึ่งเหลือหลอดเดียวหลอดสุดท้ายครับ โอเคมา รอบนี้ผมขอฮิว เลย ปึ๊บปึ๊บ เคียวฟลากไอ้นี่ก่อนแล้วกัน มันฮิวตอนรอบแรกตลอดเลยนะ มันฮิวตอนรอบแรกตลอดเลย โอเค โว้ มามึงจะฮิวอีกนี่จะฮิวอีกนี่ปาไปเท่าไหร่เนี่ย15 นาทีอะเนี่ย ผมสู้กันนานมากเลยโอ้โหโคตรลำบากเลยมาเจอมึงเนี่ย โอเค โอ้ มึงทำให้ตายทุกรอบเลยเหรอสามารถโอ้โห มันไม่ใช่แล้วมันทำให้ตายทุกรอบเลยโอ้โห น่าเกลียดเกินทำให้ตายทุกรอบอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องตลกเลย น่าเกลียดเกิน ยังเหลี่ยมเลยยังชอบจบโอ้ยจังจบไปโอเคครับ วู้เอ้าโอ้ โอ้ มัน level up อย่างนี้นี่เองโอเค โอเคผมเข้าใจแล้ว link skill แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า link skill นี้มันไออัปเดตเลเวลเนี่ยมันมาจากอะไรวะ <laughs> ก็โอเคฮะเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันอันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะ เอาจริงบางคนแม่งรู้ดีกว่าผมอีก <laughs> บางคนรู้เยอะกว่าผมอีกนะผมเป็นคนที่แค่โดคังที่ไม่ค่อยมีความรู้อะไร ไม่ค่อยเข้าใจด้วยบางอย่างอ่ะ เดี๋ยวอัพเอาของก่อน บางอันผมก็ตามไม่ทันจริงๆ บางคนนี่แบบเป็นคนดูนะแต่แบบรู้ดีกว่า caster อีก ก็จริงอะช่วงนี้มันอะไรมันไวอะเนาะ โอเคฮะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใน part หน้าแล้วกันเนาะโอเคงั้นผมขอจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปโดคังดีๆรวมถึงเกมอื่นต่อๆไปด้วยนะครับโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและอย่าลืมไปกดติดตามเพจและก็ถ้าใครอยากจะ donate สนับสนุนผมก็สามารถ donate ทางด้านล่างได้เลยก็ขอบคุณมากครับผมที่ donate นะครับ